ดี ที่นี่จะพาคุณผู้ชมมาติดตามนะคะ สภาพดินฟ้าอากาศเมื่อวานนี้ช่วงแรง
โอ้เป็นตาย้านเป็นตาย้านแรง
ลม ค่ะ ค่ะลมหลายกว่าฝนนะคะแต่ว่ามือนี้หรือว่ามืออื่นจะเป็นจังใดนะคะ สถานีอากาศอยู่กับคุณสกุลสารจันทร์ค่ะ
พยากรณ์อากาศประจำมื้อวันที่ 14 เดือนกรกฎาคม ปี 2566 ช่วงเช้าครับ ภาพที่ตรวจเมฆและภาพเรดาร์ตรวจฝนจากเว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยาตอนเช้ามื้อนี้ จากอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยลาวไทย เริ่มมีกำลังแห้งขึ้น ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบน เหตุให้ภาพดาวเทียมตอนเช้านี้บนภาคอีสานมีเมฆก้อนกระจายตัวปกคลุมโดยทั่วไปครับ โดยภาพเรดาร์จากกรมฝนหลวงและการบินเกษตร ตอนเช้านี้ยังบ่เห็นกลุ่มฝนในภาคอีสาน ส่วนเรดาร์กรมอุตุนิยมวิทยาตอนนี้ปิดปรับปรุงระบบครับ พยากรณ์อากาศบนภาคอีสานตอนล่างตั้งแต่ตอนเช้ามื้อนี้ฮอดตอนเช้ามื้ออื่น มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางหม่อง ส่วนหลายบนจังหวัดมุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35-37 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วประมาณ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง และฝนตกหนักในระยะนี้ ส่วนเกษตรกรก็ขอให้กักเก็บน้ำไว้ใช้ทางการเกษตรนำครับ และสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้จาก Facebook YouTube Twitter สถานีวิทยุกระจายเสียง แอปพลิเคชันและเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยา โดยบนเว็บไซต์จะมีทั้งภาพดาวเทียมตรวจเมฆ ภาพเรดาร์ตรวจฝน และผลการพยากรณ์อากาศโดยคอมพิวเตอร์สมรรถนะสูงครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ